สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่หมอลิลลี่นะคะ จากช่อง Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ก็มาทำคลิป Pick a Card ให้ทุกๆคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะในคลิปนี้แม่หมอจะทำหัวข้อเรื่อง คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ อ่า วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องทั่วไปนะคะ ทุกคนก็ อ่า มารับพลังงานดีๆกันดีกว่านะคะสำหรับ อ่ากองไพ่แม่หมอก็ทำมาด้วยกันสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ความหมายของไพ่ไม่เกี่ยวใดๆกับการทำนายนะคะ อ่า การได้มาเจอคลิปนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แสดงว่าคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ภายในหนึ่งเดือน มาดูกันดีกว่านะคะว่า คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาที่กองที่หนึ่งกันดีกว่า อ่า ชาวกองที่หนึ่งนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เพราะว่า มันมีพลังงานเนี่ยเข้ามาชมนะคะ เป็นร้อยคนพันคนหมื่นคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ จะได้เป็นดวงของคุณแบบตรงๆนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ แม่หมอใส่ไลน์ ไอ ดี ในรายละเอียดของคลิปทุกๆคลิปนะคะ อ่า มาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกันดีกว่านะคะ พลังงานของคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบก็มาเลยนะคะ ใบที่สองเป็น Judgment นะคะ ใบที่สามเป็น สองเหรียญนะคะ แล้วก็ใบที่สี่ เป็น The Lover นะคะ ใบที่ห้าเป็น สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น สิบเหรียญ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ แม่หมอมองเลยว่าตอนนี้คุณอยู่ในความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ มีทั้งแบบคนที่แต่งงานแล้วและคนที่มีแฟนแล้วแต่ยังไม่แต่งงาน แล้วก็มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความสงสัยในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมากๆเลยว่าคู่ของคุณนะคะ ตอนนี้เขามีเรื่องปิดบังอะไรคุณอยู่นะคะ มีเรื่องปิดบังที่ไม่บอกคุณน่ะ ที่ไม่หมอมองเห็นจากหน้าไพ่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของความหึงหวง นะคะ ว่า เขาคนนั้นของคุณจะมีใครอีกคนหรือเปล่านะคะ อ่า แต่ความหึงหวงเนี้ยหรือหรือข้อมูลเนี้ย เออ คุณไม่ ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนอะว่าเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่า มันได้แต่ว่าสงสัยในใจนะคะ แล้วก็ มันไม่ชัดเจนไปหมดเลยอะ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะแบบ ตัดขาดความรู้สึกจากเขาไปได้เลย ก็ยังวนเวียนคิดถึงเขา ก็ยังวนเวียนคิดถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ จริงๆแล้วการที่คุณไม่สามารถที่จะตัดขาดหรือหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ มันก็เพราะความที่คุณค่อนข้างที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ เออ เพราะมองว่าเขาคือครอบครัวของคุณ เป็นคนในครอบครัวของคุณ แล้วก็คุณมีความมั่นคงที่จะแบบ คือถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะ เออ คุณก็ยังที่ไม่สามารถที่จะแบบปล่อยตรงนี้ไปได้นะคะ ด้วยความที่คุณก็ เออ มีความยึดมั่นถือมั่นเนาะ เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่คุณแบบฝากความหวังไว้ เป็นคนที่คุณอยากเป็นครอบครัวด้วยอะค่ะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณนะคะ อ่า ตัวตนอีกอย่างคุณคือคนค่อนข้างที่จะเป็นคนคนรักครอบครัวนะคะ ไม่อยากจะ เอ่อ เหมือนเก็บความสงสัยนี้ไว้อะค่ะ ไม่อยากที่จะทะเลาะด้วยเลยจริงๆเนาะ แต่ว่ามัน มันเอาออกจากหัวไม่ได้ มันยังวนๆเวียนๆอยู่ในหัวคุณตลอดเลยอะ เออ <laughs> แม่หมอมองเห็นถึงแบบ ความรู้สึกความนึกคิดอารมณ์พลังงานของคุณเป็นแบบนี้เลยเนาะ เป็นยังไงเอ่ย <laughs> อยากจะให้ได้รับข่าวดีนะคะอะแต่ไม่เป็นไร อันนี้คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่า ข่าวดีเรื่องใดที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้ดีกว่าเนาะ ไม่รู้พลังงานของคนแบบ เครียดๆเรื่องความรักอยู่นะเนี่ย อืม เรามาดูข่าวดีที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้ดีกว่านะคะ อ่าถ้าพลังงานของคุณไม่ตรงกองที่หนึ่งให้ไปเลือกดูกองที่สองหรือกองที่สามนะคะทุกคน แต่ถ้ามันไม่ตรงเลยนะคะ ก็ให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะอ่ากด อ่า Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ หรือว่ากด Super Thanks เพื่อเป็นการ support แม่หมอ เป็นค่าครูให้แม่หมอได้นะคะ มารับพลังงานดีๆกันดีกว่าเนาะ มาดูดีกว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอะค่ะ เป็นเรื่องอะไรกันดีกว่า เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีเดียวสิบใบนะคะ แล้วก็ใต้สำรับ แล้วก็ จะขอทำนายทีเดียวเลยดีกว่า อืม ใบแรกนะคะเป็นสามเหรียญนะคะ ใบที่สอง นี่ค่ะ เป็นสองถ้วยอีกแล้ว ใบที่สามเป็น Tower ใบที่สี่เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะ ใบที่ห้า The Wheel of Fortune ใบที่หกเป็นเรื่องสาม สามถ้วยนะคะ ใบที่เจ็ด หกถ้วย ใบที่แปดเป็น The High Priestess นะคะ ใบที่เก้าเป็น หกดาบ อืม ใบที่สิบเป็นสามไม้เท้านะคะ แล้วก็ ใต้สำรับเป็น เก้าไม้เท้า แม่หมอบอกเลยว่าไอ้เรื่องความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึก เหมือนว่าคุณมีเรื่องทะเลาะกันไปแล้วก็แยกกันไปนะ เออ จริงๆอ่ะ คนที่คุณที่แม่หมอเคยดูพลังงานของคุณอ่ะ จริงๆคุณอ่ะอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วอะ รักกันแล้วอะ แต่เหมือนว่าแยก แยกกันแล้วก็ จะมีโอกาสข่าวดีคือได้กลับมาเคลียร์กัน เหมือนว่า เรื่องอะไรที่ทะเลาะกันแบบ แบบ แบบทันด่วนอะ คือเหมือน เหมือนพวกคุณอะค่ะ มีปัญหากัน แล้วก็มันเป็นปัญหาที่คุณไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นน่ะ ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ชัดเจนเลยอะ คือปัญหาทำไมมาเกิดกับ กับคู่ของคุณได้ มันเหมือนเป็นการช็อกคุณเหมือนกันน่ะ เหมือนปัญหามันเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าแบบมันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ข่าวดีก็คือเขาจะกลับมาเคลียร์มาคุยกับคุณ และมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณดีขึ้นนะ มันจะทำให้รู้สึกคุณแบบ ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นเนาะ เออ นี่คือลักษณะที่แม่หมอเห็นถึงข่าวดีที่คุณจะได้รับนะคะ ก็คือคน คนรักที่ทะเลาะกับ กับคุณไป คนเก่าของคุณนี่แหละ จะกลับมาเคลียร์ แล้วก็ความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะสามถ้วยสามเหรียญ คือได้คุยกันมากขึ้น ได้เคลียร์ แล้วก็ความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่ดีขึ้นนะคะ อืม เพราะว่าเหมือนว่า The High Priestess คู่กับ The Tower อะ เรื่องที่ปัญหาที่เกิดขึ้นอะ มันทำให้คุณรู้สึกแบบแย่อย่างกระทันหันเลยอะ แต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้มันทิ้งไว้นานนะคะ เขาก็จะกลับมาเคลียร์กับคุณ อ่า ส่วนอีกเรื่องนึงแม่หมอมองว่า เออ คุณอาจจะมีโชคลาภนะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานที่คุณเคยแบบทุ่มเทอะไรหนักหนา คุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานอีกเรื่องนึง หรืออาจจะเป็นลาภลอยก็เป็นได้ แต่อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ไม่ได้แบบก้อนใหญ่มาก อาจจะเป็นแบบกลางๆอะค่ะ อันนี้แม่หมอก็บอกไม่ได้นะคะว่าน้อยของแต่ละคน กลางๆของแต่ละคนหรือเยอะของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นโชคลาภที่คุณได้นะคะ แต่ที่ที่เห็นนะคะ มันอาจจะเป็นโชคลาภจากการทำงานที่คุณได้ทำมาเหน็ดเหนื่อยและเหมือนรอคอย อาจจะเป็นเงินโบนัส หรือว่าเงินที่แบบ ลูกหนี้ตกค้างที่คุณพยายามจะทวงมาเยอะแล้วอะ เนี่ยค่ะ คุณอาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้ที่คุณพยายามแบบทวงเขามาสารพัดสารเพแบบโอ๊ย ใช้ความพยายามในการแบบทวงถามเยอะมากแล้วค่ะ แล้วคุณก็รอคอยมากเลยว่าจะได้ คุณมีโอกาสที่จะได้รับนะคะ ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ทั้งหมดนะคะ แต่เป็นส่วนที่คุณรู้สึกว่าคุณรับได้พอใจเนาะ ยังไงก็ยินดีถ้าจะได้หนี้คืนเนาะ <laughs> ทุกคน หรืออีกในหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องโชคลาภนะคะ แต่ว่าแม่หมอมองว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นกลุ่มคนส่วนน้อยที่จะได้ส่วนตรงนั้นเนาะ หลักๆน่าจะมาจากหนี้ที่คิดว่าแบบเออทวงมาเยอะแล้วจะได้รับข่าวดีเนาะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนได้รับ เงินจากลูกหนี้กันทุกคนนะคะ ได้น้อยได้มากให้ได้ก็ยังดีเนาะ อ่า โอเค นี่คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆไว้นะคะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอก็จะขอไปที่กองกองที่สองเลยดีกว่าเนาะ กองที่สองสำหรับหัวข้อเรื่องข่าวดีเรื่องใดที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะสำหรับชาวกองที่สองโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สองกันดีกว่านะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงรวมนะคะ ถ้ากองที่สองไม่ใช่ก็ลองไปดูพลังงานของกองที่หนึ่งหรือว่ากองที่สามนะคะ แต่ถ้าอยากดูดวงของตัวเองตรงๆ ก็แม่หมอมีการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์แม่หมอมาได้ แม่หมอใส่ไลน์ ไอ ดี ไว้ในรายละเอียดของทุกๆคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือกด Super Thanks เพื่อ support แม่หมอเป็นค่าครูหรือคอมเมนต์อะไรดีๆก็ได้ค่ะ แม่หมอก็ยินดีมากๆเลยเนาะ อยากให้ทุกคนรับพลังงานดีๆ รู้สึกดีจากช่องแม่หมอนะคะ ทุกคน แม่หมอตั้งใจทำช่องมาก็เพื่อวัตถุประสงค์หลักว่า เออ อยากใจ healing เป็นสื่อกลางอะค่ะ เออ อยากให้ทุกคนรับพลังงานดีๆเนาะ มาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สองกัน ใบแรกนะคะ สี่ถ้วย หลายๆคนนะคะ มีปัญหาเรื่องความรักจริงๆแหละ เออ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่เป็นดั่งใจในช่วงนี้เลยอะ เนี่ย อืม ทำไมอะ <laughs> จริงๆเขาก็เข้ามาตั้งใจที่จะเข้ามาจีบคุณแหละ เข้ามาที่จะสร้างความสัมพันธ์ แต่มันรู้สึกเหมือนคุณยัง ยังไม่ได้ดั่งใจในบางเรื่องอะ อ่ะ ใบที่สาม เด็กถือดาบนะคะ ใบที่สี่ แปดเหรียญ ใบที่ห้า สามถ้วย แล้วก็ใต้สำรับเป็นเด็กถือเหรียญ โอเค แม่หมอเข้าใจละ แม่หมอขอพูดถึงพลังงานของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนเนาะ คุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแต่รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปในแบบช้าๆจังเลยอะ่ะ คุณอุตส่าห์ทุ่มเทไปเรื่องความรักของแบบในเรื่องของความสัมพันธ์นี่ค่อนข้างเยอะ แต่เหมือนว่า ลักษณะของเขามันจะดูไม่ค่อยจริงจังอะไรกับคุณเท่าไหร่ เหมือนการแสดงออกความรักของเขาค่อนข้างที่จะช้า แล้ว แล้วเหมือนมันไม่ได้เท่าทุ่มเท่ากับสิ่งที่คุณคาดคิดหรือคุณคาดหวังหรือการทุ่มเทที่คุณให้ไปอ่ะ เออ เหมือนเขาให้กลับมาแบบ แค่เด็กถือเหรียญอะไรเงี้ย แต่ของคุณมันไปแล้วแปดเหรียญอะไรเงี้ย คุณรู้สึกว่าเอ้ยรักเราไม่เท่ากัน การทุ่มเทของเรามันไม่เท่ากันเนาะ อ่า คุณก็เลยแบบเฮ้ยความสัมพันธ์นี้เป็น เป็นแบบ เป็นแบบไหนกันนะ จะเป็นแบบคู่แค่พี่น้องหรือแค่เพื่อนหรือเปล่า เออ เพราะว่าดูแล้วเหมือนเขาแบบไม่ค่อยชัดเจนหรือแบบ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันเหมือนเราทุ่มเทให้ไม่เท่ากันน่ะ คุณนี่ใจไปเต็มที่แล้วว่าแต่เขามันได้แบบ แค่เด็กถือเหรียญมา เออ คุณยังรู้สึกว่าการทุ่มเทของเขามันยังไม่เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวตนของคุณนะคะ คือคุณก็เป็นคนขยันทำงานนะคะ เมื่อมีเวลาว่างจากงานคุณก็ชอบที่จะไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ จริงๆใจลึกๆคุณแล้วอะคุณไม่อยากจะมาทุ่มเทเรื่องความรักด้วยซ้ำอะแต่เออมันเหมือนเข้ามาแบบมาคุยกับคนนี้โดยความที่คุณไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำว่าคุณจะมีความรักอะเออคุณใจจริงๆแล้วคุณอยากจะไปทุ่มเทของการทำงานการสร้างฐานะหรือว่าแบบอยากไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนคุณหรือเรื่องที่คุณชอบมากกว่าเออนี่คือพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะไม่รู้ตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็ลองไปดูกองกองที่หนึ่งหรือกองที่สามดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า สำหรับชาวกองที่สองเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคุณภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะมาดูกันดีกว่า เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะมันเป็นเรื่องอะไรสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์แชร์คอมเมนต์นะคะหรือว่ากด Super Thanks เพื่อเป็นการ support แม่หมอได้นะคะอ่าขอให้ทุกคนน้อมรับพลังงานดีๆนะคะมาดูสถานการณ์หรือเรื่องเรื่องราวดีๆอะไรที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแม่หมอจะขอเปิดสิบใบแล้วก็ขอทำนายทีเดียวนะคะ อืมโอเค ใบแรกนะคะสองเหรียญ ใบที่สองเป็นควีนถือดาบ ใบที่สามเป็นห้าเหรียญ อ่าเรื่องเงินน่าจะเด่นชัดอ่าคิงถือเหรียญนะคะ มีควีนถือเหรียญก็มาค่ะโอ้ยมันดีมากค่ะคิงกับควีนคู่กันอาจจะได้เจอคู่ที่ support เกื้อหนุนคุณละ Temperance นะคะการเงินจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองอ่ามีโอกาสได้เจอคนที่มาจากทางไกลลักษณะของเขาคือเป็นคนตรงๆขวานผ่าซาก เดี๋ยวอ่านทีเดียวดีกว่า Judgment สามถ้วยโอเค The Fool ได้สำหรับเป็นอัศวินถือดาบแม่หมอบอกเลยสิ่งที่แม่หมอเห็นชัดมากสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองกองนี้กองที่สองนะคะก็คือการเงินที่คุณเคยแบบขาดมือค่ะ สถานการณ์การเงินความมั่นคงในชีวิตที่เคยดูแล้วมันไม่มั่นคงมาก่อนอะจากนี้ไปคุณจะสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ก็คืออาจจะมีรายรับรายจ่ายที่ค่อนข้างที่จะ balance คุณมากขึ้นคือคนจริงๆคนกองนี้ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะมั่นคงนะ อาจจะอุดมไปด้วยแบบเขาเรียกอะไรอะทรัพย์สินแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง เงินสดหรือสภาพคล่องทางการเงินที่มันรู้สึกว่า ขาดมือเล็กน้อยขาดมือแบบ หมุนเงินไม่คล่องอะค่ะประมาณเนี้ยที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามีแนวโน้มว่าภายในหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ค่ะการการหมุนเงินกรการบริหารเงินของคุณนะค่อนข้างจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะแม่หมอมองเห็นสิ่งนั้นอืมแล้วคุณก็มีโอกาสข่าวดีอีกอันหนึ่งคือคุณอาจจะได้ เจอคนหรือเจอคู่ที่มีลักษณะที่มีความมั่นคง คล้ายคลึงกับคุณ แม่หมอมองเลยว่าควีนเหรียญคู่กับคิงเหรียญค่อนข้างจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นสร้างฐานะ เป็นคนที่ไม่ได้ฉาบฉวยเรื่องความรักคือในเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบรักกันแบบผู้ใหญ่อะค่ะ รักกันแบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ส่งสวัสดีวันจันทร์ไม่ใช่ส่งสวัสดีวันอังคารนะคะ ทุกคนรักแบบผู้ใหญ่หมายถึงว่าอาจจะเวลาคุยกันก็จะเป็นลักษณะที่คุยกันเรื่องงาน คุยกันถึงเรื่องการสร้างฐานะ แต่ว่าคุยกันตลอดแล้วก็เป็นลักษณะที่ไม่มีการไม่มีอะไรหวานๆเลยอะมีลักษณะของความเป็นเพื่อน ความเป็นการจุนเจือเป็นลักษณะที่แบบ ต่างคนต่างใช้ชีวิตอะไม่ได้มีใครยึดติดกับใครเนาะแล้วก็เขาจะ มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ลักษณะเขาเขาอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบแข็งแข็งตรงๆนะคะ หรือคุณเป็นคนลักษณะแข็งแข็งตรงๆ คือไม่ได้คือชาวกองนี้ค่ะเป็นคุณจะได้คู่แบบข่าวดีเรื่องคุณจะได้คู่แต่เขาคนนั้นจะมา support คุณหรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ support กันอะแต่เหมือนมันแบบ คู่ที่เกื้อหนุนกันอะเหมือนกันในเรื่องของแบบมาช่วยหนึ่งอาจจะมาช่วยในเรื่องของการเงินให้มันรู้สึก สภาพคล่องมากยิ่งขึ้น อาจจะให้คำปรึกษาใดๆเป็นในลักษณะที่แบบเป็นกัลยาณมิตรด้วย แล้วก็เป็นคู่ด้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกล คนต่างถิ่นต่างแดน แล้วเขาก็กำลังมี plan ที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ ในไม่ช้าไม่เร็วคือภายในหนึ่งเดือนนี้เนาะเพราะว่าคอนเทนต์ที่แม่หมอทำก็ ก็จะไปภายในหนึ่งเดือนนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วข่าวดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองที่แม่หมอเห็นชัดก็คือในเรื่องของอ่าเขาเรียกสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ก็จะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ข้อที่สองคือคุณอาจจะได้รับ เขาเรียกอะไรได้คู่ที่มันมีความที่เหมือนกัน support กันเกื้อกูลกัน แล้วก็เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ อ่าขอยินดีกับชาวกองที่สองข่าวดีเรื่องใดที่คุณจะได้ภายในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ ขอให้ได้สมปรารถนานะคะ อ้าวแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน แม่หมอเก็บอันนั้นไปไว้ไหน เดี๋ยวมาดูกองที่สามดีกว่า กองที่สามนะคะ สำหรับชาวกองที่สามในหัวข้อเรื่องคุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สามดีกว่านะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงรวมนะคะ ถ้ากองที่สามพลังงานไม่ตรงก็ให้ไปดูกองที่หนึ่งหรือกองที่สองนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี ในรายละเอียดของทุกๆคลิปนะคะ ฝากสนับสนุนแม่หมอได้นะคะ ก็อย่างเช่นไม่กดข้ามโฆษณาหรือว่า คอมเมนต์เป็นกำลังใจก็ได้ค่ะ ยินดีมากๆนะคะ มาดูพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ห้าไม้เท้านะคะ ค่อนค่อนข้างจะคิดเยอะช่วงนี้เนาะ ไม่รู้คิดเรื่องอะไรอะมาดูกัน The Emperor โอเค ใบที่สาม หกเหรียญ ใบที่สี่ Queen เหรียญ ใบที่ห้าก็คือเด็กถือไม้เท้า นะ ใต้สำรับเป็น Temperance แม่หมอมีความรู้สึกเลยอะคุณคุณอะ คิดถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตของเรื่องการงานค่อนข้างจะเยอะ อยากจะมีความมั่นคง อยากจะมีความก้าวหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องงาน และคุณอาจจะเหมือนอยากจะลงทุนโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เหมือนว่าอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง หรืออาจจะอยากจะโปรโมทตำแหน่งหน้าที่ หรืออาจอยากจะอยากเปลี่ยนงานไปในลักษณะที่แบบ ก้าวหน้าขึ้นนะคะ คุณค่อนข้างจะคิดว่าเฮ้ย คุณจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบตัวหรือเปล่า แม่หมอมองเลยว่าจะมีคน support คุณนะคะ มีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำปรึกษาหรือเกี่ยวกับเงินนะคะ อาจจะมี ญาติมิตรคุณคุณแม่นะคะ ที่หมออาจจะมีคุณแม่หรือญาติฝ่ายหญิง สลับกันนะคะ คือแม่หมอก็ไม่แน่ใจว่าแบบแต่มันมีจะมีคนที่ลักษณะที่เขาเป็นผู้หญิงที่มีฐานะทางการเงินน่ะคอยมา support คุณเรื่องงานให้คุณสามารถที่จะแบบ ได้ทำโปรเจกต์นี้ได้ก้าวหน้านะ ถ้าถ้าเป็นในเรื่องของ งานประจำก็อาจจะมี ลักษณะของการได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายของคุณนะคะ ให้ให้โปรโมทขึ้นนะคะ เพิ่มทั้งตำแหน่งแล้วก็ เพิ่ม เพิ่มเงินอ่ะพูดอ่ะ เงินเดือนอาจจะขึ้นนะได้รับการโปรโมทแล้ว แต่ตอนนี้มันอยู่ในลักษณะของการที่แบบว่าคุณกำลังคิดที่จะทำเนาะแต่นี่คือคือเหมือนจะได้แบบพลังงานของคุณแบบเหมือนจะบอกเลยว่าเนี่ยกำลังจะได้มีสิ่งดีๆเนาะเออจริงๆอ่านแค่นี้เหมือนจะรู้เลยว่าข่าวดีเรื่องอะไรแต่แม่หมอจะมาเปิดเพิ่มนะคะอ่าโอเค คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดนะคะสำหรับภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ แม่หมอขอเปิดเพิ่มเนาะสิบใบแล้วเดี๋ยวมาอ่านทีเดียวนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องใดสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะมาดูกันค่ะแม่หมอขอเปิดสิบใบแล้วเดี๋ยวจะอ่านทีเดียวนะคะ ก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆเรื่องดีๆนะคะอย่าซีเรียสนะคะมันเป็นการดูดวงรวมนะอาจจะไม่ใช่ดวงของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ใบแรกนะคะ ห้าไม้เท้ามาตลอดนะคะเปิดสำรับไหนก็เป็นห้าไม้เท้าจริงๆ ใบที่สองนะคะเป็น อัศวินถือถ้วย The Magician ใบที่สี่ สี่เหรียญ King เหรียญนะคะ อ่าสี่ดาบ Justice เจ็ดเหรียญ The World Death ได้สำรับเป็น หกถ้วยนะคะ จริงๆชาวกองที่สามชัดมากถึงเรื่อง การเงินนะคะ จะมีคนนะคะมาช่วยคุณอย่างที่บอกเลยพลังงานมันบอกมาแต่แรกแล้ว คือจะช่วยพลิกสถานการณ์ของเรื่องการเงิน คือจากในอดีตคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเก็บเงินอะไรได้นะคะ แต่ว่าสถานการณ์การงานที่คุณ ที่คุณคาดหวังไว้ว่าจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย เหมือนว่ามันจะมันจะทำให้คุณ คุณจะได้โปรโมท จะได้ทำกิจการใหม่ๆของคุณนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนสถานะทางด้านการเงินของคุณให้คุณ มีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น มั่งคั่งยิ่งขึ้น จากในอดีตคุณอาจจะหาแล้วหาเช้าเย็นค่ำ ไม่ใช่หาเช้าเย็นค่ำแบบใช้มาหมดไปใช้มาหมดไปอะค่ะ แต่ว่าในอนาคตภายในหนึ่งเดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นคง สามารถที่จะเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มันเหมือนเปลี่ยนสถานการณ์ของคุณจากในอดีตในเรื่องฐานะทางการเงินอะให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนอีกข่าวดีเรื่องนึงนะคะ แม่หมอมองเห็นเลยนะว่าคุณอาจจะมีความสับสนในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคนที่เข้ามาจีบอะค่ะ หลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาทีเล่นทีจริงหรือเปล่านะ เราเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่านะ คุณก็เลยรู้สึกแบบนิ่งๆไป แต่คนคนนั้นนะคะ แม่หมอมองเห็นเลยชัดเจนเลยว่าคนเก่าของคุณนะคะ ที่เขาเคยจีบคุณที่มาทำให้คุณสับสนนะ เขาจะกลับมา กลับมาชัดเจนในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น จะให้ความยุติธรรมกับยุติธรรมกับคุณมากขึ้นนะคะ จากอดีตเขาอาจจะมองคุณเป็นแค่ตัวเลือกอะค่ะ แต่ต่อไปเนี้ยไม่ละ เขาจะชัดเจนพุ่งมาหาที่คุณมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่แต่ตัวคุณเองอะคุณยังรู้สึกสับสนไม่แน่ใจเลย คุณก็ประมาณแบบ ฉันขอคิดก่อน ฉันขออยู่คนเดียวก่อนนะคะ อ่าสำหรับข่าวดีของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ข่าวดีเรื่องใดที่คุณจะได้รับภายในหนึ่งเดือนนี้ที่เห็นชัดๆเลยแม่หมอบอกเลยว่าคุณจะได้รับข่าวดีของเรื่องการการงานการเงินที่จะพลิกผันสถานการณ์ไปในทางทิศทางที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คุณจะมั่นคงมากขึ้นมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะคะจากการสนับสนุนช่วยเหลือของคนที่อยู่รอบตัวคุณอืมแล้วก็ อีกข่าวดีหนึ่งของคนที่เลือกไพ่กองที่สามคุณเก่าของคุณจะกลับเข้ามาให้ความยุติธรรมกับคุณมากขึ้นจากในอดีตที่คุณแบบเฮ้ยสับสนกับเขาเหลือเกินเนาะอันนี้ก็เป็นข่าวดีที่คุณจะได้รับสำหรับชาวกองที่สามโอเคแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนได้รับข่าวดีน้อมรับพลังงานดีๆกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอสวัสดีค่ะ